ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ที่มาลองใส่วินหน้า8เนาะ ลองใส่วินหน้า8ลองแลนเบิงหลังถนนนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวแลนไปเส้นนี้ก็ไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิแลนไปเรื่อยๆเลยนะครับแลนไปไกล นะครับ จาก วินหน้า8ข้างในเป็น4นิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน้า8มันบ่สมดุลกันนะครับปกติข้างในนี่ต้องให้สัก5เนาะ สัก5หรือ6แล้วข้างนอกมันเป็น8นะครับมันถึงจะ ส่งกำลังได้ดีเนาะแต่ตัวนี้มันห่างกันแห้งโพด แต่ก็มาทดข้างหลังอีกนะครับนี่ มันก็เลย เฮ็ดให้ข้างนอกเร็วโพดเนาะ แต่ก็ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจังได เดี๋ยวไปกันเลยครับ ลงต่ำๆกันเลยสีฟองสีกัน ยังสาเลยครับ ยังเร็วเลย เด็กเย็นพอจะไปบอกเร็วเนาะ แม่งตรงไปเลย แน่ทะลุ อ๋อมีแยกเนาะ โอ้ เร่งเครื่องค่อยๆแล่นบักเร็วครับ แล่นเร็วบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิขวม ไหนเด้อ
แม่นบ่โอ้บ่แม่นไปจับทางเนี่ย
นี่อะไร
เออ
เกือบแล้วแม่ ยังล่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว แต่ก่อนนู้นงาม ยังล่ะตูน จำได้ปะ ขึ้นมาเพิ่งเนี่ยเห็นหนา
ไปทางพี่ ไปทางพี่
ครับเดี๋ยวออกไปทางพี่ ไปไหนแล้วครับ
ไว้
ถ้ารู้เพื่อนแล้วเนาะ
เออ
ใช่น้อง ได้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ห่างกันแห้งโพด นะครับ กลับมาถึงแล้ว ของมั่วหรือบน บ่มั่วครับ อันนี้ครับมันก็ ไอ้บ่กล้าขี่เร็วแห้งเนาะเพราะเป็นทางคอนกรีตนะครับ แล้วต่อให้เป็นทางลาดยางก็บ่กล้าขี่เร็วแห้งคือเอาเพราะว่ามันเสียวนะครับมันเสียวเพราะว่ายางมันก็เป็นจังซี่ล่ะเห็นบ่ครับ นี่ยางมันก็เก่าแล้วเนาะ แต่บ่กล้าแล่นเร็วนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเพราะรถแบบนี้มัน บ่มีหยังป้องกันตัวเฮาเลยนะครับถ้าแล่นเร็วเกินมันก็ ความเสี่ยงสูงนะครับก็เลยบ่กล้าแต่ว่า ถามว่าแล่นได้บ่แล่นดีบ่ก็ดีคือกันผ่านเลยนะครับ ก็ เสียงเครื่องบ่อืดปานใดเด้ ตอนแล่นก็พอได้อยู่นะครับก็บ่ถึงกับอืดแฮง นะครับ ก็พอแล่นได้อยู่ อันนี้ครับก็ถ้าจะให้ดีนี่ ตัวนี้บ่ต้องเอาใหญ่ปานนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวหลังมันทนแล้วครับนี่ ตัวหลังมันทนแล้ว แต่ตัวนี้ เดี๋ยวเอา อันนี้6 นิ้วก็ได้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้ครับเอาโต้6 นิ้วแล้วเฮากลับมาหาแปะใส่อีก ให้เป็นจัก7 นิ้วเนาะตัวนี้มัน6แล้วเฮาเอาตัว7มาใส่จักหล่องนึงนะครับคือทั้งคู่ขันเขาเฮ็ดกันนะครับเฮ็ดแบบนั้น แต่ถือว่าเร็วสุดยอดแล้วครับเร็วแห้ง แต่ว่าตัวนี้ มันเร็วแห้งครับแต่ว่าถ้าเร่งสุดนี่ผมว่ามันสิไปทาง100พุ่นเด้นี่ครับมันสิแปะๆ100เลยแหละครับนี่ เพราะว่าตั้งแต่6 นิ้วเนาะ ผมเคยแล่น วินหน้า6หลัง 5.5 นี่ มันก็ยัง ไอ้น้ำตาปิวเลยครับแบบชนิดที่ว่า ถ้าเปรียบเทียบเหมือนขี่มอไซค์เนี่ยความรู้สึก สิอยู่ประมาณ70ขึ้นเนาะครับ70นี่ล่ะประมาณ70ขึ้นเนาะ ไอ้วินหน้า5หลัง 5.5 นี่ครับ ประมาณความรู้สึกสิอยู่ประมาณ70นะครับ70กว่า ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเฮาขี่มอไซค์เรา ความเร็วนะครับที่เฮาเปรียบเทียบกันเบิ่งแต่ก็บ่เคยจับ GPS เบิ่งเนาะแต่ว่าผมว่าบ่ต่ำกว่า70แน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมว่ามันสิไปทาง80 90เด้อนี่ครับ <laughs> ถ้าเร่งสุดเนาะมันสิ80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ครับแต่ว่าผมบ่กล้าดอกนะครับบ่กล้าแล่นเร็วถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันเสียวเนาะ <laughs> บอกตามตรงเลยครับว่าบ่กล้าเร่งสุดนะครับถ้าวินตัวนี้ ครับ แต่ที่ผมแล่นมาเมื่อกี้เบิ่งแต่เร่งค่อยๆนะครับเร่งบ่ทันฮอดครึ่งหนึ่งซ้ำมันเร็ว โอ้มันเร็วแบบแฮงเลยครับก็เลยบ่กล้านะครับก็ผ่อนเครื่องลง แล้วยางมันก็บ่ค่อยดีเนี่ยนะครับนี่ ก็บ่กล้าแล่นเร็วแฮงปานใด นี่ครับ ตัวนี้ผมก็เกียร์ใหม่ นะครับตัวนี้เกียร์ใหม่ เกียร์มือเช้านะครับ เกียร์บ่ได้เกียร์หยังเกียร์ให้มันเหลื่อมซื่อๆเนาะ เกียร์ก็ติดเครื่องไว้จังซี่แหละครับก็เอาลูกหมูมาเจียนะครับ นี่ครับ ก็วินยืมเขามาครับนี่ <laughs> วินยืมเขามา เอามาลองเบิ่งเพิ่นว่าบ่ต้องเอาไปคืนดอกเพิ่นว่า เอาไปใส่เลยบ่ต้องเอาไปคืนเพิ่นว่า ก็เลย ได้เอามาใส่ครับ แต่ว่าถึงเอามาใส่ก็ใส่บ่ได้เนาะ เอาเป็นว่าคลิปต่อไปเดี๋ยว สิลองเอาไป สูบน้ำเบิ่งเนาะสูบน้ำเบิ่งเดี๋ยวว่ามันสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิลองเอาไปสูบน้ำเบิ่งก็รอเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับว่า เครื่อง RT 100นี่ เอาไปสูบน้ำมันสิเป็นจังไดครับกับปั๊มเพลาลอย3นิ้วเนาะ นะครับเดี๋ยว ก็รอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำครับ แต่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ